สวัสดีเพื่อนๆทุกคนคะ่ะในวันนี้เราก็จะมาต่อส่วนของการทำ quiz เรื่องหลักกันนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นได้พูดคุยกับแฟคชั่นทั้ง3สีไปแล้วนั่นก็คือ Covenant สีเหลือง m u r e r d e r สีเขียวและ Syndicate สีม่วงหลังจากนั้นทางฝ่ายปกครองของเมืองก็จะให้เราทำการเลือกว่าเราจะเข้าร่วมกับแฟคชั่นสีไหนซึ่งเมื่อเพื่อนๆเ,เลือกแฟคชั่นสีที่ต้องการเข้าร่วมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้บัญชาการก็จะมอบภารกิจแรกให้กับเราเพื่อพิสูจน์คาวามสามารถโดยเควสท,ที่ได้รับก็จะแตกต่างกันออกไปตามเมืองที่เกิดและแฟคชั่นที่เราเลือกอย่างตัวละครน,นี้คือเกิดที่เมือง First Light แล้วก็เข้าร่วมกับแฟคชั่นมอร์เดอร์สีเขียวก็จะได้รับเควสให้ไปที่ h u n ส์เบิร์กฟิชเชเพื่อกำจัดมอนเตอร์ที่นั่น หลังจากที่เ,เ,เพื่อนๆทําภารกิจแรกเสร็จแล้วกลับมาคุยกับผู้บัญชาการฝ่ายเขา<อ>จะมอบภารกิจต่อไปที่มีชื่อว่า the commitment to the cause โดยจะให้เรารับทําเควสของฝ่ายจนมีแต้มชื่อเสียงครบ300แต้มแต้มชื่อเสียงเราจะได้รับจากไหนแล้วก็ดูยังไงว่าครบแล้วก็คือให้กดเข้าไปที่ faction board จะปรากฏหน้าต่างเควสทั้งหมด6เควสแบ่งเป็น PVE 3เควสด้านบนแล้วก็ PVP 3เควสด้านล่างส่วนแต้มชื่อเสียงที่เราจะได้รับในแต่ละเควสนั้นให้ดูรูปธงดาวด้านหน้าแล้วก็แต้มชื่อเสียงรวมก็ให้ดูที่แถบด้านบนตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพื่อนเคยเล่นหรือว่ามาเล่นเกมนี้คนเดียวในช่วงแรกนี้จะแนะนำว่าให้กดรับเฉพาะ3เควส PVE ด้านบน เพราะว่าการกดรับเควส์ PVP ด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยสามารถโจมตีเราได้เมื่อออกจากเมืองก็จะทำให้การทำเควส์เนี่ยสำเร็จได้ยากขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆทำเควส์ฝ่ายครบหมดเรียบร้อยแล้วก็ให้กลับมาส่งเควส์กับที่ผู้บัญชาการฝ่ายหลังจากนั้นก็ให้ไปรายง,งานกับฝ่ายปกครองของเมืองอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจการเข้าร่วมฝ่าย สำหรับการดำเนินเควส์เนื้อเรื่องหลักถัดไปก็คือตัวเควส์ The Old Man เพื่อนๆจะต้องทำให้ตัวละครมีเลเวล12ก่อนโดยการกดรับทำเควสที่มีทั้งหมดในเมืองไม่ว่าจะเป็นเควสจาก Faction Board เควส์จาก Town Project แล้วก็เควสจาก NPC ต่า, <like that. S 1> างๆในเมืองเมื่อเพื่อนๆถึงเลเวล12แล้วให้เดินทางไปหายโยนาสที่ f i s h e r m a n b e n z ซึ่งอยู่ตรงชายแดนระหว่างเมืองบินสวัร์และโมนา b บัฟ โดยเพื่อนๆสามารถออกเดินทางเองได้หรือว่าอาจจะใช้ตัวแท่งแสงที่อยู่ในเมืองในการ f a s t t ทาวเวไปอย่างที่นั่นเมื่อมาถึงโยนาจะมอบภารกิจก็คือ o l d Story m e m b e r ให้เรา When time slips beneath death's grip once too often such notions fade or they become tainted whether by pain or corruption did you hear that fishes corruption but no one wants to talk about that not even me not anymore did i know i used to be quite wise so i thought unlike those fools who fought the corrupted what fools these mortals be, wrote Seneca. Immortals in this case. But those fools are gone. Forgotten. Perhaps the stones remember. Try there. Just go. The fish and I are discussing literature. Old Stone remember that ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโมนาบัฟเมื่อไปถึงอ่ะให้เราทำการค้นหาและอ่านแผ่นิลาที่กระจายอยู่ทั้งหมด3แผ่นด้วยกันโดยในแต่ละแผ่นที่ตั้งอยู่ก็จะมีมอนสเตอร์ในพื้นที่นั้นอยู่หลายตัวหากถ้าเพื่อนๆไปคนเดียวก็อาจจะต้องระวังตัวสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะถึงขั้นตายได้โดยเฉพาะกับการเจอเจ้าเตอร์คัสเดมาร เมื่อเพื่อนๆคนหาจนครบแล้วก็ให้กลับมากุยกับ <Yes. S 1> ที่โยนัสอีกครั้งเขาก็จะมอบภารกิจใหม่ที่ชื่อว่า A Lost Court Are you still listening, Ghost? Why bother? My words are wasted like bait lost from the hook No one listens to the mad wanderer But corruption was coming, is coming, will come No soul warden this time If don't know, so neither do I. Nor do I want to, nor should you. Unless, unless you like stories of suffering and lost causes. Of course, you've got that lost cause kind of face. We'll have none of that here. Anywhere, everywhere, the world's filled with lessons for the fools who seek them. The Soul Wardens were like that too. Try Arcturus Tower then. I seem remember losing cause sin remember my to of my ภารกิจอลอสคอร์สโยนาจะให้เราเดินทางไปที่วิหาร a r c ์ u ู u ัในเมืองเอ r f ฟ l l ซึ่งเมื่อถึงวิหารให้เราขึ้นไปที่ชั้นบนผ่านประตูสีฟ้าและขึ้นไปยังชั้นบนสุดก็จะเจอกับมอนสเตอร์ผีที่คล้ายๆกับเวก่อนหน้าให้เพื่อนๆน,นั้นกำจัดแล้วก็หาแผ่นศิลาที่อยู่ตรงกลางลาน จากนั้นก็กลับมาคุยกับโยนาสอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะมอบภารกิจตัดไปชื่อชื่อว่า The Last so s o w a r d e n I don't think I care for this remembering things that want to stay forgotten I searched for them I did but it was another time a wasted time everywhere all over a t u r n u m or was it under a t u r n u m I was adamant I remember stone and iron, chisel and shovel. Maybe the mines. Adamant mines, or maybe not. โยนัสจะให้เราไปตรวจสอบที่เมืองอาดามันที่ตั้งอยู่ในเม,มืองโมนาสบับให้เพื่อนๆทำการค้นหาแล้วก็กำจัดเดอะซัฟเฟอริงเลมเนนแล้วก็อ่านแผน่นศิลาที่อยู่แท่นตรงกลาง หลังจากนั้นก็กลับมาส่งเควสกับโยนาดอีกครั้งและโยนาจะมอบภารกิจถัดไปให้กับเราที่ชื่อว่า New e d i t i o l o Order I remember it now the final resting place of my friends my pride my responsibility I have lasted them all you see I laid them to rest it wasn't how it was supposed to end For the Soul Wardens, it was. And for me. I was just left behind somehow. Not for the corruption, of course. It never ends. The armies of the damned keep growing. No wardens left to put them in check. That's a, a terrible idea. You don't want that. It's a sacrifice you can't imagine. There's just one Soul Warden left, and he will soon fade as well. What you need is to toughen up if you insist on this path. I remember an ancient place where initiates would go to train. I'll tell you what, if you can hold your own there, I'll entertain your crazy idea. โดยจะให้เราเดินทางไปที่สะพานเซอร์คอซึ่งอยู่ในเมือง First สไลท์แล้วก็ให้เรากำจัดออมอนสเตอร์ผีกระดูที่อยู่ที่นั่นหลังจากนั้นก็กลับมาคุยกับโยนาน Becoming a Soul Warden is not like joining a social club or even a military order. A Soul Warden is not one who fights with a brawn or with their wit. They fight with their soul. You will need a staff to focus the power of your soul, an Azoth staff. And by tradition, you must forge it for yourself, attune it to your soul, and so forth. All rich with symbolic meaning, probably. My memory is still foggy but it stands to reason you'll need the components first. I recall a cave on the northeast coast where we hid our valuables when we ran. Perhaps you could find an old haft there. ภารกิจต่อไปก็คือ the first component. โยนาจะให้เราไปที่ถ้ำเทรเต r ร์โฮในเมืองโมนัทแับเพื่อค้นหากล่องโซวอร์เดน เมื่อพบแล้วก็ให้กลับมาคุยกับโยนานและภารกิจถัดไปโยนานจะให้เราไปพบกับผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งที่อยู่ในป่าในเมืองเอเวอร์ฟอล Well done. You have the structural components for your Azoth staff. Now, you need an element that is a little harder to come by because in order to tap into living Azoth You need something living. Not only that, but something with vast, untapped potential. You need a living seed of the angry earth. It won't be easy. The angry earth are strange, unpredictable, and, well, angry. But there was a woman once. At least so she appeared. And she could commune with the angry earth. No. I'm afraid not. Our methods were somewhat cruel, but impossible now. If this woman still exists, you will find her to the north in Everfall. I think that's where you should start. hu The Living Seed ให้เราไปพูดคุยกับ you are wasting your time and mine. What this land needs is fewer humans, time to heal, and a working Azarth fountain. This one seems to be blocked. I am quite familiar with the true meaning behind the words when humans offer to help. You have arrived at a fortunate moment, however. Our needs outweigh our distrust. The flow of Azoth that feeds this fountain comes from the caves nearby, where I suspect it has become blocked. Get it flowing again, and I will at least listen to what. โดยให้เราไปสำรวจเหมืองแคน,นารีที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ให้ไปทำลายตัว Corrupted g e n t i l Spouting มอนสเตอร์ลักษณะาคล้ายต้นไม้แล้วก็ c o ตติ้งคาราเพตมอนสเตอร์ลักษณะาคล้ายลูกบอล Welcome ให้กลับมาคุยกับไอเดน่า the of the Ego You have done your part, so I will hear what you came here to say. But I warn you, I have no sympathy for the plight of humans in the battle against corruption. It is not our fight. <laughs> Do you even realize how much you ask? How much your kind has already taken? The angry Earth will want to know the truth. Do you plan to use this seed to fight corruption? You are honest, aren't you? Good. We loathe deceit. Perhaps on that account I will make your request. But tell me, do you know why humans fall to corruption, but the angry earth does not? Because corruption's power feeds the ego, your kind's great weakness. Angry earth has no ego, and that is how it offers protection. เป็นภารกิจให้เรารวบรวมของสามอย่างก็คือน้ำต้นพิทาแคปและต้นลิเวอร์ครีสจากนั้นให้เพื่อนๆน,นำอาวัตถุดิบทั้งสามไปทำน้ำยาคอมมอนคอรัปชั่นทิงเจอร์ที่เต็น์อาร์เคนเนสโพสิทอรี่ที่ตั้งอยู่ในเมืองแล้วก็กลับไปคุยกับเอเดน่าอีกครั้ง ในส่วนนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะเก็บต้นหรือเควสไม่ได้เนื่องจากว่าเลเวลการเก็บเกี่ยวยังไม่ถึง30ก็ให้เพื่อนๆเดินเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ต่างๆตามระหว่างทางไปก่อนเมื่อกลับมาคุยกับเอเดน่าเธอจะมอบภารกิจถัดไปให้เราก็คือ Plan of The Pestilence Your sincerity has impressed me. That is the only reason we are still speaking, but I think it will take more than sincerity to earn the trust of the angry earth. The Ebenbrock caverns nearby are overrun with the corrupted. While they may pose no direct threat to the angry earth, they are a scourge on the land. That may be impossible, but be merciless. Destroy as many as you can. Look for any clues as to where else they plan to spread their pestilence. You may well have need of the tincture I taught you. โดยเอเดน่าจะให้เราไปกำจัดมอนสเตอร์ที่อยู่แถวแถวถ้ำแอบเบร์นร็อก um, หลังจากที่เพื่อนๆกำจัดเสร็จแล้วก็ให้กลับมาคุยกับเธออีกครั้งหลังจากนั้นให้เดินทางกลับมาหาโยนาสที่ท่าเรือฟิชเชอร์แมนเบนส์โยนาสจะมอบภารกิจ Argent นต์อีเทให้เรา For the next part of forging your staff, you must acquire one of our consecrated crosspieces. It will be tricky, however, as there are certainly none of these just lying about in an old cave. You can't. We had to melt them all down to make weapons during the last war. The good news is that you're strong and clever and can make one yourself. Silver, in not insignificant quantity either. And then, it must be forged at the Amarine Temple. It's an ancient forge we used. I even remember the Glow at dusk, and old forge master Ezra. No idea what state it's in now. เพื่อนสามารถครับได้จากการขุดหาแร่ซิลเวอร์แล้วก็เอาแร่ที่ได้ไปตีเป็นแท่งที่เตาหลอมจากนั้นให้เดินทางไปที่วิหารแอมรินที่ตั้งอยู่ในเมืองวินสวร์ต่อสู้กับเอสราและทำการตีชิ้นส่วนสำหรับ การทำแอสซอร์สตาฟเมื่อเพื่อนๆตีชิ้นส่วนเสร็จแล้วให้กลับมาหาโยนาสโยนาสจะมอบภารกิจ Force Your a s s o r t Staff เพื่อให้เพื่อนๆเดินทางไปยังวิหาร Shatter e v e r i c ที่อยู่ในเมือง Everfall While you were gone, I did a little scouting of the corrupted encampments in this region. why this new wave of corruption has hit a with such ferocity the corrupted rally around some being they refer to as the tempest they worship it like some kind of god that's something we've never encountered before i don't know what to make of it no other than maybe to give us a greater sense of urgency but this is a momentous occasion. You are ready to forge your Azoth staff, and the Soul Wardens will soon be born anew. I cannot go. You must do this alone. It will require the sacrifice of part of your soul. Place the pieces of the staff on the ancient altar near the shattered obelisk. Then brace yourself. I will be with you in spirit. เพื่อนๆไปถึงให้เข้าไปภายในวิหารแล้วก็ทำการสร้างแอดสอรสตาร์ทที่แท่นตรงกลางวิหารหลังจากนั้นให้กลับมาคุยกับโยนาส โยนัสจะมอบภารกิจให้เรานำแอดสอสตาฟที่ครับมาได้ไปทดลองใช้กำจัดแหล่งกำเนิดของคอรอชั่นที่อยู่ใกล้ๆ They say that's quite a b o o m here on Aternum although I think souls are a little overrated but indeed now that you have your staff you can fight against the corruption as you couldn't before you've seen the breaches The red, roiling wounds in the land that belt smoke and despair like a vent into an underworld of pure, raw torment? Your staff can close them. This staff is potent. The power of Isroth and that of a pure, willingly given soul. You should christen it. Find one of the breaches nearby, but be careful. Corruption's works. เมื really left ่อเดินทางไปถึงให้กำจัดมอนเตอร์ท <highly> ี่อยู่ในพื้นที่และใช้แอสซอสตาร์เนี่ยทำลายคอรัปเต็หนด เมื่อทําลายครบตามภารกิจแล้วก็ให้กลับมาคุยกับโยนาสอีกครั้งหนึ่งโยนาสจะมอบภารกิจ Destiny Unearth ให้เราเดินทางไปยัง Amrin Excavation เพื่อค้นหา Heart Gem Don't say I didn't warn you now but you get used to it sort o of. there is just one more thing you need before you can be anointed as a soul warden a heart gem A vessel you'll use to encase your soul, protect it, a cold vault within your chest. And the place you'll have to go to get one is a cold vault in the earth, beneath the Amaranth Temple. It was once a sacred vault, but long abandoned even during my prime. Now, an excavation. It's the only place I know to get an empty heart gem. You'll need your staff to gain entry. Good luck. เมื่อเพื่อนๆมาถึงจะพบประตูทางเข้าสีขาวซึ่งเงื่อนไขกันเข้าไปในพื้นที่นี้นั้นจะต้องทําการจับกลุ่มอย่างน้อย3คน เพื่อให้สามารถดำเนินเควสตตัวนี้ต่อไปได้ดังนั้นจึงจะเป็นข้อจำกัดของผู้เล่นโซโลเดี่ยวที่จะต้องอาหากลุ่มเพื่อนหรือคนที่จะมาเข้าในพื้นที่นี้ด้วยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นลำดับการทำเควสเนื้อเรื่องหลักตั้งแต่เข้าร่วมแฟชั่นจนถึงก่อดลงดันเจียนนะคะโดยจะเป็นข้อมูลที่ได้จากการเล่นในช่วงโคสเบต้าเทสเท่านั้น ซึ่งตัวเกมจริงๆที่กำลังจะทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นอย่างเต็มรูปแบบในวันที่28กันยายนนี้อาจจะมีตัวเควสหรือว่ารายละเอียดที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะแต่โดยรวมคาดว่าไม่น่าจะแตกต่างจากเดิมมากนะักดังนั้นเพื่อนๆน,น,น่าจะพอใช้คลิปนี้เป็นไกด์ไลน์ในการทำเควสได้ค่ะคลิปถ,ถัดไปทางช่องจะรวบรวมเควสย่อยๆจาก n p c ในเมืองมาลงให้นะคะถ้าหากเพื่อนๆติด หรือว่าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเคล็ดอันไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะสุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าหากเพื่อนๆชอบรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ